ลัคนาราศีพฤษภครึ่งเดือนแรกดาวตัวตนอยู่ภพเรือนแห่งความมีเสน่ห์ดาวความรักกุมตัวมีมาตรฐานเป็นราชาโชคและประคนมีคนรักคนคุยรักต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอีกขั้นถ้ายังไม่ได้แต่งควรคุยเรื่องแต่งได้แล้วถ้าแต่งกันแล้วน่าจะอยากขยายครอบครัวให้ใหญ่โตขึ้นคนโสดสนิทอาจพบรักจากการทำงานเริ่มต้นจากการเป็นคนรู้จักแต่จะมีเหตุการณ์ที่ได้สานสัมพันธ์จนกลายเป็นคนรู้ใจแต่ครึ่งเดือนหลังต้องระวังเพราะดาวประจำตัวจะย้ายเข้าภพวินาศดาวความรักก็ย้ายยังดีที่ดาวความรักย้ายเข้าภพเรือนที่ดีระวังความคิดเยอะคิดมากของตนเองและความมีเสน่ห์ที่อาจมีคนมาเกาะแกะวอลแวร์คุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ก็แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สนใจสามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวง การงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ดวงความรักล้วนๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ และสุดท้ายจะเป็นคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วเลย หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ
เริ่มต้นกันที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวพฤษภลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ มีดาวความรักมากุมลัคนาของคุณอยู่ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสอง มีนาคมดาวความรักอยู่ตรงนี้มีมาตรฐานเป็นราชาโชคและประ ราชาโชคเนี่ยนั่นแปลว่าคนรักกำลังรุ่งเรืองเฟื่องฟู มีโอกาสที่คนรักจะมีหน้าที่การงานที่ดีที่โดดเด่น ส่วนประเนี่ยต้องระมัดระวังความคิดเยอะคิดมากของคนรักนิดนึง บางทีก็ขี้หึงขี้หวงขี้หวาดระแวงได้ง่ายๆ หรือบางทีช่วงนี้ไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะมีศักยภาพสูงในการทำงาน แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยเขายังต้องการการดูแลเอาใจใส่จากคุณอยู่เยอะแต่คุณเนี่ยก็ดูว่าจะดูแลเอาใจใส่เขาดี เพราะในช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ ภพเรือนลาภะ กุมกันกับดาวลาภะด้วย ทำให้คุณมีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณทำอะไรเนี่ย คนรักก็จะชอบ คนรักก็จะถูกอกถูกใจ appreciate คุณไปหมดเลย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ความรักควรจะต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้ว ควรจะต้องพัฒนาไปอีกขั้นได้แล้ว คนที่เป็นคนคุยกันเฉยๆเนี่ย ควรจะต้องเปลี่ยนไปเป็นคนรักที่ชัดเจนได้แล้วนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนรักชัดเจนกันแล้ว แต่งงานแล้วเนี่ย ก็น่าที่จะมีโอกาสได้ขยับขยายครอบครัว อาจจะคุยกันในเรื่องของการลงทุนทำอะไรร่วมกัน หรือว่าอาจจะวางแผนมีลูกร่วมกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีลูกแล้วอยากมีลูกอีก หรือพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ ของลูก ของครอบครัว ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงเวลาดีๆค่ะ แต่ครึ่งเดือนหลังมีจุดให้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะดาวขยับย้าย ดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพเรือนวินาศ ภพเรือนเสียหาย ภพเรือนแห่งความคิดเยอะคิดมาก ภพเรือนแห่งความกดดัน แล้วก็ปิดบังซ่อนเร้น มาเจอกันกับดาวพระราหู ดาวแห่งเงาอีก ดังนั้นมันมีโอกาสเหมือนกันในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น ไม่ว่าจะเป็นคุณปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างต่อคนรัก หรือคนรักมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณด้านดาวคนรักเนี่ยย้ายเหมือนกันค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาและย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ภพเรือนนี้ยังเป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนการเงิน แต่เมื่อดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนปิดบังซ่อนเร้น ถ้าคนรักจะมีอะไรปิดบังคุณ เขาอาจจะซ่อนเร้นเรื่องเงิน อาจจะมีปัญหาด้านการเงิน หรืออาจจะใช้เงินไม่ค่อยถูกที่ถูกวิธีเท่าไหร่ แล้วไม่ยอมบอกให้คุณรู้ คือตัวคนรักเนี่ยเคยได้มาตรฐานเป็นราชาโชค เขาอาจจะมีเงินถุงเงินถัง แล้วเขาอาจจะฟุ้งเฟ้อไปหน่อย ทำให้อาจจะไปติดหนี้อะไรบางอย่าง หรือไปลงทุนอะไรบางอย่าง ซึ่งทีแรกเนี่ยเขามั่นอกมั่นใจว่ามันจะลงทุนได้ดี แต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยเริ่มมองเห็นแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ก็เลยปิดบังซ่อนเร้นคุณเอาไว้ แต่ถามว่าคนรักยังรักคุณอยู่ดีไหม น่าจะยังรักคุณดีอยู่ เพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดี ในภพเรือนความรักก็ไม่ได้มีดาวเสียสถิตอยู่ เพียงแต่อาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น มีเรื่องที่ไม่บอกไม่พูดตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นคนรักเหมือนกัน แต่สำหรับตัวคุณเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของเสน่ห์เป็นพิษของคุณมากกว่า เพราะพอดาวประจำตัวย้ายมาอยู่ตรงนี้มาเจอกันกับดาวพระราหู มีโอกาสที่จะมีเสน่ห์มากๆ เพียงแต่ว่ามันมีเสน่ห์ในภพเรือนเสียหาย นั่นแปลว่าบางทีจะมีเสน่ห์ต่อคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของคุณ ตอนนี้คู่ของคุณอาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินสร้างเงินสร้างรายได้ เพราะดาวของเขาอยู่ในภพเรือนของการทำมาหากินจนอาจจะไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่ แล้วคุณก็อาจจะไปเจอใครที่เขาใส่ใจคุณมากกว่า อันนี้สำหรับคนที่มีคนรักคนคุย ส่วนคนโสดสนิทเนี่ย โอกาสที่คุณจะเจอเจอความรักเนี่ยมีตั้งแต่ต้นเดือนและในครึ่งเดือนแรกที่คุณมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีโอกาสจะพบรักจากการทำงาน เพราะดาวความรักเกิดใหม่สถิตอยู่ที่ภพการงานค่ะ เบื้องต้นอาจจะไม่ได้คิดอะไรด้วยกันทั้งคู่ เป็นแค่คนรู้จักแล้วได้มาร่วมงานกัน แต่ ด้วยความที่ดาวมันสัมพันธ์ดีมาก ณ ขณะนั้นดาวความรักก็กุมตัวคุณอยู่เนี่ยทำให้จากคนรู้จักจะเปลี่ยนเป็นคนรู้ใจได้ เพราะทำงานอะไรก็ดูว่ารู้ใจกัน เอออห่อหมกกันไปหมด คุยกันภาษาเดียวกัน สามารถที่จะทำงานในรูปแบบเดียวกัน เป็นทีมเวิร์กที่ดีได้ มันก็เลยก่อเกิดความรู้สึกดีในหัวใจ สามารถที่จะพัฒนาได้ในครึ่งเดือนแรก แต่ถ้าครึ่งเดือนแรกยังไม่พัฒนา ครึ่งเดือนหลังจะมีตัวแปรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคนโสดสนิทกับคนใหม่ที่คุณไปสานด้วยเนี่ยอาจจะสะดุดหน่อย เพราะว่าเขาอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ซะเยอะ ส่วนคุณเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณต้องการความหวานแหววโรแมนติกและแต่เขาอาจจะไม่ได้มีมาให้ คนมีคนรักคนคุยก็เหมือนกัน ตัวคุณต้องการความหวานแหววโรแมนติก แต่คนรักจะไปโฟกัสด้านการทำมาหากินมากกว่า ซึ่งมันเปิดโอกาสให้มันมีคนใหม่เข้ามา ที่เขาจะมามอบความหวานแหววโรแมนติกให้กับคุณ แต่ถ้าเขาเข้ามาในช่วงเวลานี้ เข้ามาในช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพแห่งการปิดบังซ่อนเร้น นั่นแปลว่าคนที่เข้ามา เขาก็ต้องการเข้ามาในรูปแบบของหลบๆซ่อนๆ ไม่ได้ต้องการจะเปิดเผยคุณนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังดีๆว่าคนที่เข้ามาวอลแวร์ตรงนี้ อาจจะไม่ใช่คนที่มีความจริงจังจริงใจอะไรนักค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มั่นคง แล้วก็ไม่ได้โหยหาความหวานแบบโรแมนติกอะไรมากนัก คุณก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เพราะดาวความรักยังเดินดีอยู่ตลอดทั้งเดือนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ตั้งต้นคือไพ่ The Magician มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆค่ะ Magician นี่ก็แปลว่าคุณก็มีเสน่ห์มาก แล้วคนที่จะได้พบเจอเนี่ยมาพร้อมกับไพ่สามไม้เท้า นี่คือไพ่ของการทำงาน หรือเป็นไพ่ของการเดินทาง ดังนั้นนอกจากจะได้เจอคนรักจากการทำงานแล้วอาจจะได้เจอจากการเดินทางก็ได้ด้วย จะมีการทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี หรือเดินทางไปทริปไหนก็จะเป็นทริปที่คุณรู้สึกว่ามัน smooth ราบรื่น รู้สึกดีใจเหลือเกินที่ได้เจอเขาในทริปนี้ เป็นอะไรที่มีความสุขค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่ครึ่งเดือนหลังมาด้วยไพ่ Lovers พร้อมกับไพ่สามดาบ จริงๆถ้า Lovers มาใบเดียวเนี่ยถือว่าดีนะคะ เป็นไพ่ความรักหวานแหววโรแมนติกแต่พอมาเจอสามดาบปั๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นคำว่ารักซ้อนไป ในครึ่งเดือนหลังจึงมีโอกาสที่คุณจะมีคนเข้ามาอีกคนนึงมาเป็นตัวเลือก แล้วดูว่าถ้าเป็นตามทรงดวงคือดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนแห่งการปิดบังซ่อนเร้น นั่นแปลว่าคุณก็อาจจะคุยซ้อนทั้งคนเดิมที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นเดือน และก็มีคนใหม่ที่เข้ามาคุยเพิ่มอีก อาจจะเป็นการรักซ้อนๆไป ซึ่งไม่แนะนำให้ทำเลยนะคะ เพราะดวงไม่ได้เดินดีอย่างนี้ไปตลอดนะ เดี๋ยวจะมีจุดเสีย เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเขากำลังจะเข้าสู่ภพเรือนเสียหายในช่วงประมาณหลังสงกรานต์และเวลาเข้าสู่จุดนั้นเนี่ยบางทีจะไม่ได้เหลือใครให้เลือกเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกดีกับคนแรกที่เข้ามา ก็ขอให้ประคองคุยไปในช่วงครึ่งเดือนหลัง ถ้าแม้นว่าโอกาสในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มันจะดูกระท่อนกระแท่นไปไม่ smooth เหมือนช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ก็ขอให้ มั่นคงต่อเขาไปก่อน คนคนนี้ถ้าเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดูว่าทรงดีนะคะ เข้ามาในตอนที่ดาวประจำตัวความรักเนี่ยมีมาตรฐานเป็นราชาโชค ดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็อยู่ในภพเรือนที่ดี คนที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกจะดูดีกว่าคนที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกรักต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ มาถึงจุดที่เต็มที่พร้อมด้วยกันทั้งสองฝ่าย ที่จะต้องพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้แล้วไพ่ The World คือการที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมา แต่ก็ยังจูงมือกันแน่นอยู่ มาถึงจุดนี้ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการริเริ่มใหม่ ไพ่เด็กถือไม้เท้าคือข่าวดี ว่ามันจะมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความรักดังนั้นแปลว่ามันน่าจะมีการพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ ในครึ่งเดือนแรกจะต้องพัฒนาแล้วค่ะ ส่วนในครึ่งเดือนหลังถ้าจะมีปัญหาก็ค่อยๆจูงมือกันไป ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ เขาจะต้องไปมุ่งมั่นไปลุยในเรื่องของการทำมาหากิน ส่วนตัวคุณเองต้องการความรัก ต้องการการดูแลเอาใจใส่ คุณก็เลยจะนอยๆว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ปัญหาก็จะมีเท่านี้เองแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ไม่ได้พัฒนาไม่สู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนสักที ในครึ่งเดือนหลังคุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันได้ดีที่สุดแค่นี้แล้ว มันไม่สามารถไปได้มากกว่านี้แล้ว นั่นก็คือการที่คุณมีเขาอยู่ เขารักคุณ แต่เขาจะไม่ให้สถานะคุณอีกแล้ว ตรงนี้มันก็ทำให้คุณนอยและจุกจิกรำคาญใจเหมือนกัน แล้วอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจให้เด็ดขาดในช่วงเดือนถัดๆไป ว่าคุณจะพอใจกับความสัมพันธ์ที่ได้แค่นี้ไหม เป็นคนรักในความลับกันไปเรื่อยๆ แต่ตรงนี้ยังตอบไม่ได้ว่าคุณจะพอใจไหม เพราะมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่คู่ด้วยบางคนพื้นดวงเดิมเป็นพื้นดวงที่มีความรักแบบชัดเจนไม่ได้อยู่แล้วตามทรงดวง ต้องเป็นความรักแบบไม่ค่อยเปิดเผย มันจะถูกโฉลกกับดวงมากกว่า บางทีคุณก็อาจจะรับได้กับการเป็นคนรักในความลับ รู้กันสองคนก็ได้ แต่บางคนดวงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็ต้องไปดูกันในช่วงที่ดาวพฤหัสขยับย้ายไปแล้ว ตรงนั้นแหละก็จะบอกอะไรได้ชัดเจนขึ้นค่ะ แต่ตรงเนี้ยถ้าเขาเป็นคู่คุณจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องพัฒนาเปลี่ยนเป็นคนรักชัดเจนตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกแล้วค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ความรู้สึกของคุณทั้งคู่เนี่ยรู้สึกเลยว่าคุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กัน ในครึ่งเดือนแรกอะไรก็ดีไปหมด เอออห่อหมกไปหมด มีโอกาสที่จะคุยกันในเรื่องของการแต่งงานถ้ายังไม่ได้แต่ง หรือถ้าแต่งกันแล้วมีโอกาสที่จะหันหน้าเข้าหากันคุยกันว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรร่วมกัน อยากจะขยับขยายครอบครัว ไพ่ Judgment คือไพ่ของเนื้อคู่ มาพร้อมกับไพ่สามเหรียญนี่คือไพ่ของการลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกัน ก็มีโอกาสที่จะทำธุรกิจการงานกับคู่ของคุณ หรือการวางแผนมีลูกก็ถือว่าเป็นการลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกันเหมือนกันนะคะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยดูดีดู smooth ไปหมดเลย แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะ มีไพ่เหรียญเข้ามาซึ่งเป็นไพ่การเงินที่ดูขาดขาดวินวิน นั่นแปลว่าคนรักอาจจะเริ่มมองแล้วว่ามีปัญหาเรื่องของการเงิน แต่ไม่พูดตามลักษณะดวงดาวคือปิดบังซ่อนเร้นมีความลับกับคุณ แต่ถึงแม้ว่าเขาไม่พูด แต่คุณก็รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรในใจเขาอยู่ มันดูเครียดๆ แล้วก็พาคุณเครียดไปด้วย ในจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการที่ตกลงกันทีแรก ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันดำเนินไปดี มันจะมีการลงทุนร่วมกัน ซื้อบ้านร่วมกัน หรือวางแผนชีวิตครอบครัวร่วมกัน แต่พอในครึ่งเดือนหลังเขาอาจจะเริ่มมาคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะมีเงินไม่พอ ความสามารถไม่ถึงบ้างละ อะไรบ้างละ แล้วแต่เลยทางฝั่งเขานะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังมันกระท่อนกระแท่นหน่อย เพราะเขามีความเครียดแต่เขาไม่ยอมบอกคุณปิดบังซ่อนเร้นคุณเอาไว้ หรือถ้าเป็นฝั่งคุณก็ต้องระมัดระวัง เพราะไพ่ judgment เนี่ยมันมาพร้อมกับไพ่เลขสาม มันแปลว่ารักซ้อนได้เหมือนกัน แล้วดาวประจำตัวคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่เสียแต่มีเสน่ห์มาก ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาวอลแวร์คุณ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่วอกแวกก็จบปัญหาไปไม่ได้มีปัญหาหนักอะไร แต่ถ้าคุณวอกแวกช่วงเวลานี้แหละอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่จริงๆของคุณมีปัญหาในภายหลังค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก นะคะ อยู่ในเว็บ เม็บ อีบุ๊ก ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ